สวัสดีค่ะ Klungya Bangpakok พบกับช่วงรู้ยาพาเพลิน โดยเภสัชกรบุษราพรค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโรคต้อกระจกนะคะ โรคต้อกระจกเป็นภาวะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการขุ่นของเลนส์ตา ปกติเลนส์ตาจะมีลักษณะใสค่ะ ทำหน้าที่ในการรวมแสงให้ตกลงบนจอประสาทตานะคะ เมื่อเกิดต้อกระจกทำให้แสงสว่างไม่สามารถเข้าไปในตาได้ตามปกติ ทำให้การมองเห็นไม่ชัดเจน หรือมีอาการตามัว พบบ่อยในผู้สูงอายุ สาเหตุของโรคเกิดจากความเสื่อมของโปรตีน ซึ่งเป็นองค์ประกอบของเลนส์ตา ทำให้เลนส์ตาขุ่นและแข็งขึ้น มักพบในผู้ที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป สาเหตุจะเป็นความเสื่อมตามวัย โดยสัมพันธ์กับอายุที่มากขึ้น แต่อาจจะพบได้ในกลุ่มคนอายุน้อย เช่น ความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดจากมารดาที่ติดเชื้อหัดเยอรมันขณะตั้งครรภ์ สาเหตุอื่นๆ เกิดจากการได้รับแสงอัลตราไวโอเลตเป็นเวลานานๆ มีโรคประจำตัวที่ส่งเสริมทำให้เกิดต้อกระจก เช่น เบาหวาน ต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ โรคทางตา เช่น ม่านตาอักเสบ ตาติดเชื้อ การใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์เป็นเวลานานๆ เคยมีอุบัติเหตุที่ดวงตาหรือดวงตาได้รับการกระทบกระเทือนบ่อยๆ อาการนะคะ มองไม่ชัด อาการนี้จะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ไม่มีการอักเสบหรือปวด มองเห็นมัวหรือมีฝ้าหรือหมอกบัง เป็นมากหรือน้อยขึ้นกับระดับและตำแหน่งของความขุ่นในเนื้อเลนส์ มีภาพซ้อน สายตาพร่า เกิดจากความขุ่นของเลนส์แก้วตาไม่เท่ากัน การหักเหของแสงไปที่จอประสาทตาจึงไม่รวมเป็นจุดเดียว ในผู้ป่วยบางรายจะมีสายตาสั้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ต้องเปลี่ยนแว่นสายตาบ่อยๆ สายตาจะสู้แสงสว่างไม่ได้ มองเห็นไฟกระจายโดยเฉพาะขณะขับรถตอนกลางคืน มองเห็นสีต่างๆ ผิดเพี้ยนไปจากเดิม การป้องกัน สวมแว่นกันแดด ป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลต การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การตรวจสายตาเป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะผู้มีอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากศูนย์จักษุโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ